ไปหาขายของแนวจะได้เงินจะสิมาหาเอาน้ำเกษตรมันบ่ได้เงินดอกน้ำเกษตรน่ะเกษตรนี่แค่หลักๆเลยเป็นความสุขพอได้อยู่ได้กินเล็กๆน้อยๆถ้าสิอ่านขายอ่านหยังน่ะบ่มันเป็นอุตสาหกรรมแล้วเราต้องลงทุนหลายกลับมาสตาร์ทใหม่นี่บ่พอ3 เดือนก็เบิดโง่กับเฮ็ดงานคือเก่าว่าง่ายๆคือเกษตรทุกมื้อนี่มันบ่ตอบโจทย์อีหยังสักอย่างเลย แม้กระทั่งคนเฮ็ดมันขายซุมื้อนี้ยังหลุบเฮ็ดข้าวก็ยังหลุบซุมื้อนี้ได้แต่กินถ้าต้องการเฮ็ดเกษตร
ค่ะ
เรามีรายได้เลยนะมันต้องใช้ทุนสูงอีหลีแล้วก็ความอดทนสูงอีหลีต้องปลูกกล้วย5 ไร่ ดูแลเต็มที่เลยจังซั่นนะได้อยู่ขายกล้วย ขายนอ ขายใบซั่นนะเพราะว่าบ่คือหรอกเช่าอย่าเฮ็ดเกษตรเฮ็ดทำเฮ็ดนี่อยู่แบบธรรมชาติ อยากอยู่น้ำไร่น้ำนา อยากนอนเว้นลมเย็นๆบ่มีไผมาสั่ง สบายสบายเป็นซั่นนะชีวิตคนเฮามันก็บ่มีหยังมากมายดอก สิ่งเดียวที่เฮาต้องการคือกันเลยคือความสุข
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะ พี่น้องคะพบพ้อกันอีกเช่นเคยค่ะ กับช่องผู้จัดการแหวคนสวยวันนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องนะคะ มาพบพ้อกับลุงแม็กนะคะสิพามาสอบถามเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเป็นหยังคือเฮ็ดหน้าขันบันไดแบบนี้นะคะอ้อจ้อเอ๊ะเจ๊เองสินะคะลุงแม็กคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องประชาชนผู้รับชมทางบ้าน
พญาให้ฟังในอ้ายมื้อนี้
โอ้จากแนวไรสิว่าพญาอยู่
โอ้ย เอาแน่จักก่อนจักอันนี้แน่
บรรยากาศก็จังสิละครับผม หลายคนก็เชื่อว่าหน้าน้อยหลายคนก็เชื่อว่าน้องปลา หลายคนก็เชื่อว่านั่นว่านี่แต่จริงๆแล้วมันบ่ถูก
เนี่ยมันเป็นอีหยังสันพี่นี่
อันนี้เขาเอิ้นว่ามันเป็นความสุข
โอ
เป็นความสุขเฮ็ดนาก็บ่ได้หวังกินข้าวเลี้ยงปลาก็บ่ได้หวังกินปลา
้ เนี่ย เฮ็ดไว้เพื่อความสุขอย่างเดียวนี่บ่
แม่นให้มันอิ่มในใจว่ามันอิ่มอยู่ท้อง
โอ
พอ้ได้เบิ่งพอได้เบิ่งพอได้เบิ่ง
อันนี้ คือเขาว่า
ว่าเรื่อง เฮากินมันกินอยู่ไสก็ได้เด้
<laughs> คือเขาว่าความสุขของไผของมันเป็นจังซี่ตัวสัน
แม่นเว้าเรื่องเฮาสิกินปลาตลาดก็บ่อึด
โอ
จริงๆแล้วคนเลี้ยงอะบ่ค่อยอยากของเจ้าของดอก
้ <laughs> เอาอันนี้หนูเห็นนำเด้
เจ้ายังบ่อยากปลาอยากอยู่สา
โอ้ แม่นแม่นจ้ะ
คนเลี้ยงจริงๆเขาก็บ่ค่อยอยากของเจ้าของดอกเลี้ยงไว้เบิ่งให้มันมี
ค่ะ
นะ พอมีแล้วมันก็บ่อยากบ่แม่นว่าเลี้ยงไว้ไปกินเด้
แม่นแม่น
บัดนี้ถามว่า ขายบ่ จับมันนี่มันก็บ่พอได้500ดอก
อื
มันพอว่าได้ขายนะ
ม ค่ะ
มันบ่คุ้มถ้าจะมองว่าเฮาลงทุนเพื่อจะการค้า ซ้ำนี่มันบ่เป็นการค้านะ ถ้าถามว่าเฮ็ดไว้อยู่ไว้กิน ซ้ำนี่มันก็พอกินละคาบสองคาบ
ค่ะ
จริงๆแล้วเฮาเฮ็ดก็คือ เป็นการซื้อความสุขหลายกว่า
และที่สำคัญใส่พื้นที่บ่หลายเนาะค่ะลุงแม็กเนาะ
เฮาเฮ็ดบ่หลายเด้เฮ็ดหลายมันก็สิเป็นเฮ็ดกินเฮ็ดขายนะอันนี้เฮ็ดเอาเจ้าไอ้แจ๊เฮ็ดเอาความสุขซื่อๆนะ
ค่ะเฮ็ดหลายนี่เป็นภาระทันทีเลย
ครับผม เป็นภาระเลย หาคนมาดำหน้าหาคนมาเกี่ยวเขา เลี้ยงปลาหลายก็เดี๋ยวมันก็สิหนีไปห้องผู้อื่นอันนี้แล้วแต่มันเลย
โอ้ ค่ะ
เอาตามเธอสะดวกเลยอยากไปไปอยากอยู่อยู่ บ่ได้ซีเรียสนะ
อืม
บ่ได้ว่าอันสิหนีไปหันไม่หนีไปเลยได้อยากไปใช้ก็ไปอยากอยู่ก็อยู่นะ
ค่ะ เอาลุงแม็ก
เอาแบบ สบายสบาย
ไอ พื้นที่ความสุขของลุงแม็กเนี่ยจะเป็นดำหน้าใส่คะน้าหน่อย
ดำมือว่าดำมือเศร้านี่
ดำมือเศร้า
แม่น
แน่คือว่าถ่าหนูสิมาดำซอย
โอ้ย
โอ้ยเสียแล้วเสียแล้ว
กาสามมัดเห็นหน้ากาสามมัดเบิดนี่
บ่ได้บ่ได้โอ้ลูกอุตส่าห์เอาสุดดำหน้ามานำแหม่
ปลาดุกนี่
หนูดำหน้าเก่ง
ก็เลี้ยงแต่น้อยละจริงๆแล้ว มันใหญ่ซ้ำหนึ่งเขาอยากให้มันลงไปร่วมกันสานะแต่มันผมบ่ลง้
โอ ค่ะอ๋อลุงแม่คะหมายถึงว่าด้านล่างทั้งพุ่นนะเขายังมีสาใหญ่อีกแม่นบ่คะนี่
แม่นมันสิเป็นดีๆทางน้ำนี่ไหลไหลไหลลดลันลงไป น้ำนี่มันจะเปลี่ยนทุกมือเพราะว่า พลังงานแสงอาทิตย์มันจะเติมให้พุ่นแล้วมันก็จะไหล
ค่ะ โอ้นี่
จากให้นี่ไปให้พุ่นว่าไงคือ น้ำปลาบ่มีข้าวบ่หยังแหละแต่มันสิอยู่เลย
ค่ะ
บาดนี้มันก็แบบฟรีสไตล์เลยสมมติว่ามัน ข้ามไปอยู่ให้พุ่นแล้วมันผิดกันมันก็ขึ้นมาอยู่ให้นี่
โอ้
มันมาอยู่ให้นี่ผู้สาวว่างามมันก็จะขึ้นมาอยู่ให้นี่นะมันเอาจะสบายเลยนะ ตามเป็นความสุขของมันคือกันเอา
โอ้ สุดยอดแห่ง
เพราะว่าเฮาเลี้ยงไปเบิ่งเลี้ยงเอาความสุขซื่อๆ ปลาก็แล้วแต่มันสิไปแล้วแต่มันสิกินสิใหญ่แต่ว่าอาหารก็หว่านให้มันอยู่เช้าแลง
อืม ค่ะ อืมลุงแม่คะมีความกว้างความลึกเท่าใดค่ะแต่ละบ่อ
กะมาตรฐานสร้างกะเลยนะ กะเอาเลยแต่
กะเลย
ลึกประมาณ ซ้ำให้หน้านะเอาให้หน้าเพียงหัวเข่าบ่เพียงหัวเข่าอ่ะนะ
ฮะ ปลาบืน
บางทีเห็นมันก็แต๊ดแต๊ดแต๊ดขึ้น
โอ
มันเบื่อเลยผู้สาวก็บ่งาม
้
อยู่นี่มีแต่นักเลงก็ขึ้นมาให้นี่ อันนี้มาเลาะเบิ่งแล้วก็โอ้ยบ่เป็นตะขบบ่เป็นตะ
ค่ะ
สูงสิงนำมันก็ไปให้อื่น แล้วแต่มันอยากอยู่มื้อนี้มันน่าสิให้นี่มื้อนี้อาจอยู่ให้นี่
เอาจั่งซั่น
แล้วแต่มันซ้ำเฮาแล้วเฮาก็มองไหนเฮาสบายใจเฮาก็อยากไปอยู่
โอ
คล้ายๆกั้น
ค่ะ
แล้วแต่มันอยากไปอยู่ไสก็แล้วแต่อยากลงสายใหญ่ก็ลงแต่มันหาบ่ลง
<laughs> โอ้อันนี้ดำเขายังค่ะลุงแม็กนี่
อันนี้เป็นข้าวเจ้า
เขาเจ้า
เอามาตะบ้านย่ายสามมัดดำหน้าสามมัดได้ยันเห็นหน้าสามมัด
เห็ดหน้าสามหมัดพี่น้องมันพอกินบ่ล่ะนี่
เห็นหน้าสามมัดกะ
มันสิพอกินบ่ล่ะลุงแม็กนี่
จักดูจักมันซ้ำใดเห็นหน้าสามมัด
ป๊าดเห็ดหน้าสามหมัด
ได้กินข้าวอยู่เลยด่ะ
เดี๋ยวกินข้าวอยู่วะติ
ซื้อกิน
ค่ะ ซื้อกิน <laughs>
<laughs> เอาก็ได้กินคือเก่าป้าก็ได้กิน แต่ว่าได้กินอย่างนี้ซื้อกินเอาน้ำตลาดว่าอึด
ค่ะ โอ้ยเนาะ
ลิ้นจีนี่ก็ได้กินอะไรนี่ผู้จัดการ
อีหยังค่ะ
ลิ้นจี
ใส่ได้กินหน่วยมันอยู่ใส่
นี่ปลูกปีนี้ได้กินอะไรนี่
หน่วยมันอยู่ใส่
เขาซื้อกินโลละ100 ได้กินทุกอย่าง
ได้กินทุกอย่างแต่ว่าซื้อกิน
ซื้อกินเอา
โอ้สุดยอดแห่งนะคะ อันนี้เป็นสโลแกนของลุงแม็กนะคะ คือเป็นแหล่งสร้างความสุขนะคะ พี่น้อง สุดยอดแห่ง
มาเบิงมาเบิง
อุ้ยเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเมืองทางบนคันแท้นี่คือสิบ่มีขาดดอกเนาะค่ะพายุมานี่เนาะ
ทางปูนอย่างดี เฮ็ดเองเฮ็ดเอง
โอ้
ตะกี้เฮ็ดแบบดินมันขาดครับก็เลยใส่เป็นแบบนี้ หลายคนบอกว่าคือบ่ใส่ทอ ถ้าใส่ทอเขาจะบ่เห็นปลายามมันแล่นขึ้นนะ
อื
เขาอยากเห็นปลาแจ๊ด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 ขึ้นนะ
ม ค่ะ
เออ
เอาลุงแม็กคะเห็นลุงแม็กคุกคีกับเกษตรนี่หลายปีเนาะค่ะลุงแม็กเนาะลุงแม็กคะมื้อนี้อยากให้แบบว่าเว้าอีหยังเป็นกำลังใจให้กับอีกหลายๆคนที่ตอนเนี้ยกำลัง move จากกรุงเทพมาอยู่บ้านเนี่ยค่ะควรจะตั้งเป้าหมายในการเฮ็ดเกษตรจังไดเนี่ยค่ะลุงแม็ก
ตั้งเป้าหมาย
แม่นตั้งเป้าหมาย
อันดับแรก ไปหาขายของแนวจะได้เงินจะสิมาหาเอาน้ำเกษตร
ค่ะ
มันบ่ได้เงินดอกน้ำเกษตรน่ะ เกษตรนี่แค่ หลักๆเลย อันดับแรกเลย เป็นความสุข อันดับที่สองอ่ะพอได้อยู่ได้กินเล็กน้อยๆหาสิอ่านขายอ่านหยังน่ะบอกมันเป็นอุตสาหกรรมแล้วเราต้องลงทุนหลาย
ค่ะ อืม
เงินเฮาก็บ่หลาย กลับมาบ้านสิ่งหนึ่งที่เฮาอยากจะมาอยู่บ้านกับครอบครัวเลย จังไดก็บ่มีบ่วิต ถ้าเบื่อลูกจ้างแล้วก็ต้องหาแนวขายหาวิชา ตอนนี้เขาขายยังล่ะ ขายลูกชิ้น ขายโครงไก่หน้าโรงเรียน คือว่าง่ายคือค้าขายมันได้เงินทุกมื้ออาจจะลงทุนแต่ว่าได้เงินได้กินนำแต่ว่ากลับมาอยู่บ้านระวังเพิงเกษตรนะบอกผมว่ายากถ้าบ่ปูทางมาตั้งแต่ตอนยังเห็นงานอยู่
ค่ะ
อาจจะมีจัก3 ไร่5 ไร่ เลี้ยงปลาจนใหญ่แล้ว อันมากอะมาปลูกผักมีปลากิน หรือว่าปลูกยางพาราไว้มากก็มากรีด สันใดอยู่ แต่ว่าคันบอกว่า ยังบ่มีหยังเลย กลับมาสตาร์ทใหม่นี่ บ่พอ3 เดือน
ค่ะ
เงินกระเบิด
ค่ะ
โง่กับเฮ็ดงานที่เก่าเขาบ่เอาซ้ำไปสตาร์ทค่าแรงใหม่
อืม
ว่าไงคือเกษตรทุกมื้อนี่มันบ่ตอบโจทย์อีหยังสักอย่างเลย
อืม
แม้กระทั่งคนเฮ็ดมันขายซุมื้อนี้ยังหลุบ เฮ็ดข้าวก็ยังหลุบซุมื้อนี้ได้แต่กิน
ค่ะ มันกิโลละบาท
แม่นครับ ข้าวก็กว่าสิได้ ส่ำใดส่ำหนึ่งกว่าสิได้เงิน ลงทุนมาบ่น้อยนะ
ค่ะ
ซุมื้อนี้มันเป็น การเกษตร ใช้ต้นทุนสูงแล้ว มันก็เลยเฮ็ดให้ผมคิดว่า ถ้าต้องการเฮ็ดเกษตร เรามีรายได้เลยนะมันต้องใช้ทุนสูงอีหลี แล้วก็ความอดทนสูงอีหลี ต้องปลูกกล้วย5 ไร่ ดูแลเต็มที่เลยจังซั่นนะได้อยู่ขายกล้วย ขายหนอ ขายใบ ซั่นนะ แต่ว่ามันก็บ่แม่นแนวง่ายที่มันจะได้ขาย ต้องมีระยะเป็นปีในการดูแล อันเรื่องเล่าสายปานที่เฮาจะดู อยู่กับสวนเกษตรนั่นมันอาจสิเบิดก่อนน่ะนะ
ค่ะ
เพราะว่าบ่คือหรอกเช่าอย่าเฮ็ดเกษตรเฮ็ดทำเฮ็ดนี่ทำพ่อ
บอกง่ายๆว่าถ้าสิออกมาเฮ็ดแต่พออยู่พอกินนี่สบายเลย แต่ว่าถ้าสิออกมาเฮ็ดแล้วให้มีรายได้ทันทีนี่คือมันก็ยากอยู่เนาะค่ะลุงแม็กแม่นบ่
คำว่าเกษตรนี่คือมันติดกับคนอีสานอยู่แล้วล่ะเฮานั่นคืออยากเฮ็ดเกษตรอยู่แล้วเกษียณมาก็เฮ็ดหยังล่ะอยากไปเฮ็ดสวนเกษียณมาอยากไปอยู่บ้านสวนเกษียณมาอยากไปอยู่บ้านทง เฮาก็เฒ่าแล้วอยู่เฮ็ดเวียกอยู่ มันบ่ได้แต่ว่ามันได้คือได้ความสุขอยากอยู่ทงไร่ทงนาเฮาอยากเลี้ยงปลาอย่างหยังเฮาคือเฮาเป็นความสุขมีแท้ๆเฮาก็ บ่อยากขายดอกนาเสื้อผมนี่ถ้าเลี้ยงบ่หลายเด้
ค่ะ อืม
ปลาเอาขึ้นมาจะเข่งสองเข่ง ขายได้1,000 2,000นี่เฮารู้สึกว่า มันบ่พอสิได้อีหยังอะนะ ค่าหัวอาหารก็ว่านไป4 สอบละ 2,000แล้วนะ
<laughs>
<laughs> ก็เลยมองว่าไปอยู่ไว้กินแล้วก็เป็นความสุขอะไรอยู่ จังซั่นนะ
ค่ะ โอ้
ตอนอยู่นี่ดีนะอยู่นี่มีบ่อน้ำมันนำนี่ บ่อน้ำมันก็มี
มีบ่อน้ำมันพร้อม
เด้นี่มีบ่อน้ำมัน
ใช่ละไอ้
เด้นี่
ฮะ
บ่อน้ำมันนี่น่ะ
ฮะว่า
บ่นี่จูดซื้อนี่จูดน้ำมันไหลเออออกมาน่ะ
เอาเขาเอิ้นอีหยังอ่ะนี่
ไบโอเด้นี่ ไบโอดีเซลบ่อน้ำมัน
เออเขาเอิ้นอีหยังนะรู้จำบ่ได้อีหยังวะอันตะขี้ย่าง
ขี้ย่าง ขี้ย่างของ
ที่เขาไปเฮ็ดกระบองกันบ่
แมนเผาเอา
โอ้ มีบ่อน้ำมันพร้อมพี่น้องเอ้า บ่อน้ำมัน
ย่อนี่ผู้เฒ่าเขาเฮ็ดเด็กหน่อยวัยรุ่นเห็นนี่เขาหัวขวนเลยไม่ไงนี่เป็นบ่าไปหาเผาต้นไม้
โอ้ นี่ผู้ใดบ่เคยเห็นเด้อค่ะพี่น้องอันนี้เขาเอาไปเฮ็ดอันเขาเอิ้นหยังอ่ะหล่อไฟบ่
บ่เขาเอาไปเฮ็ดเหรอ
ลุงแม็ก
เฮ็ดกระบองเฮ็ดกระบอง
เฮ็ดกระบองก็เอาไปหล่อไฟตัวล่ะ
ดังไฟ เขาเอิ้นล่อไฟวะ
แม่นตัวหนูใส่คำบ่ถูกบ่หนูเป็นคนไปอยู่กรุงเทพนานเออเอาไปหล่อไฟล่ะบาดภาษาบ้านเฮานั่น
ออยไฟเอิ้นว่าไปออยเป็นล่อไฟ โอ้ยเป็นล่อไฟ
เฮ้ย คนเลดเด้อนี่
ถ้าทุนว่าเฮามีที่บ่หลาย เฮาก็อย่าเฮ็ดหลาย เฮาอยากลงทุนเด้กระจกเฮาก็มีอยู่ตัว เฮาก็ขุดให้น้อยๆให้น้อยๆ ถ้าสมมติว่า หามันเป็นแบบลาดๆลงสิเฮาก็1 2 3 4แต่ถ้าบ่มีเฮาก็สามารถใส่ท่อได้ ใส่ท่อปล่อยน้ำได้
ค่ะ
แต่ว่าบางคนก็กังวลเรื่อง ราคา อันน้ำประปาแต่นี่มันใส่โซลาร์เซลล์
ค่ะ
ชุดนึงก็ลงทุนอย่างนี้มันก็ถือละมัน10,000 กว่าบาท
อืม
10,000 กว่าบาท เขาอย่าคิดว่ามันแพงมันถือมันคุ้มบ่คุ้มถ้าเขาอยากจะเฮ็ดเอาใจไอ้แจ๊นั่นนี่เขาคิดว่าเขาอยากเฮ็ดมันเป็นความสุขที่เขาอยากเฮ็ด
ค่ะ
มันเป็นความสุขที่เขาอยากเบิ่งกับพ่ออันน่ะเขาอยากเบิ่งปลาเขาอยากเบิ่งหน้าเขาแต่สันนะมันเป็นความสุขที่เขาอยากเบิ่ง แต่เขาสิคิดว่า เฮ็ดเพื่อจะสร้างรายได้จุนเจือเจ้าของมีอยู่มีกินนั่นอย่าเฮ็ด มันบ่พอ
<laughs> หมายถึงคนหรือทรัพยากรบ่
ต่อให้เจ้าเลี้ยงปลาได้ เจ้าออมปลาให้ลูกซุมื้อนี้ลูกก็บ่กินออมปลาแล้ว
<laughs> อืม
เจ้าขายปลา5 โลไปกิน KFC ได้ชุดหนึ่งเบิดแล้วซั่นนะ
<laughs>
มันก็เลยมองว่าเฮาอย่า เฮ็ดเอาจอไอแจะเพื่อจะหวังหาเงิน เพื่อจะเอาไปใส่ในครอบครัวนะมันบ่ได้ส่วนมากเขาจะได้สั่นนะมันบ่รอด
ค่ะ
ถ้าบอกว่าเป็นความสุขหลังเกษียณ เลี้ยงกินของเจ้าของแบบออร์แกนิก หลักๆก็คือเอาความสุขไปตัดสินใจเฮ็ดก็คือเฮ็ดเอาไว้เบิ่ง ถ้าเฮ็ดน้อยๆนะ
ค่ะ
แต่ว่าการเฮ็ดเอาเงินเฮ็ดใหญ่ต้องเฮ็ดใหญ่
อืมเว้าง่ายๆหม้องนี้ก็เป็นแค่อาณาจักรความสุขของลุงแม็กเนาะค่ะ
เป็นแค่ไว้เบิ่งไปเบิ่งซะบ่แม่นว่าไว้ขายไปเฮ็ดเงินไปหยังอะนะ
ค่ะ ลุงแม็กดูลืมถามว่าบ่อนี่เฮ็ดจั่งใดขุดเองเลยบ่นี่
บ่อนี่คือแค่เฮาขุดกระจอบนะแล้วก็เอามาปั่นคู่ซื่อปั่นคู่ซื่อ
โอ้
บ่ได้ใส่แมคโครหยังคือเอาจอบขุดว่าง่ายคือปั่นกระแทซื่อปั่นกระแท
ปั่นกันแท้ใส่ซื่อๆบ่ได้ไปขุดอิหยังมากมายเลย
แม่น ดินมันเริ่มอยู่แล้วดินผ่านมันสูงสูงลงไปต่ำนะดิน้มันลดลันนะ
โอ จ้าจ้า
มันก็เลยเป็นประมาณนี้
ลุงแม็กออกแบบได้ดีแฮงเด้อค่ะพี่น้องน้ำนะคะก็สิไหลเป็นคลองมาจั่งซี้นะคะเมื่อกี้ก็เห็นปลาบืนอยู่นะคะ
มันก็สิ ลดลันลงไป
ค่ะลุงแม็กคะแล้วในพื้นที่น้อยๆอ้อโจ้เอ๊ะเจ๊จังซี้น่ะปลูกหยังแหน่ค่ะ
ดักลาเขาก็แล้วแต่เขาสิปลูกกันสมมติซุ่มนี่ก็ปลูก ต้นแค่ไว้ให้มันเป็นโฮมแล้วมันก็มีดอกไว้กินอันนั้นก็
ค่ะ
ไม่เลื่อยพวกสวรสกระทกโลกให้มันเลื่อยแต่ว่ามันเป็นหน่วยจะเป็นหน่วยหนาหนาว
ค่ะ
อันนะ ก็สิประมาณนี้แล้วจอยแกะปลูกกล้วยปลูกหยังไปปลูกข่าปลูกหยังไว้สันติ
อืม ค่ะ ว่าง่ายๆปลูกอีหยังที่เรามักกิน
ก็บ่ได้ถือว่ามักกินบางเทื่อเขาอาจจะแบบว่า ปลูกให้มันเห็นสีเขียวปลูกเอาธรรมชาติปลูกเอาความสุขซื่อๆนะ
จ้า
บางเทื่อการกินก็บ่ปานใด
จักแล้ว
ถ้าว่าปลูกกินน่ะ
เห็นปลูกต้นแค่หลายเนาะก็สิประมาณชั้นแค่เธอเนาะ
มันขึ้นไวเด้ต้นแค่นี่มันยังสิปลูกง่ายขึ้นไว
โอ้ปลูกเอาห่มบ่ค่ะ
ท่านขายเด้สมมติว่าปลูก3 เดือนนี่มันเป็นดอกก็ได้
แม่นบ่ โอ
อันนี้มันบ่มัน้เป็นยามที่มันบ่เป็นดอกก็ซื่อ
จ้า
มันจะเป็นดอกไว้ต้นแค่ปลูกให้มันเป็น แนวต้นไม้ซื่อ
โอ
ก็มีอย่างมะกอกน้ำ
้
เป็นหน่วยเด้สนั่นสะเนืองก็บ่ยาเด้ล่ะเป็นหน่วย
<laughs>
แต่เห็นเขาขายอยู่ไฟแดงมันซื้ออยู่ได้ล่ะ
ค่ะ
ถ้าเขามีอย่างนี้ก็บ่ค่อยอยากนะ
อืม
อันนี้เขาจะปลูกนี่ต้นมันหน่อยๆมันขึ้นมามันเร็วเด้แป๊บเดียว นั่นเป็นดอกอันนี้เป็นเบิดปีได้มะกอกน้ำนี่
จ้า
เป็นเบิดปีถ้าสมมติว่าเขา ขายผลไม้ มาบ้านนี่เขา บ่เก่งเรื่องของการเฮ็ดอาหารเขาก็มาหาขายผลไม้แบบ ซับมันนะ
ค่ะ
ขายไฟแดงหรือว่าขายน้ำหนาโรงเรียนหรือยังก็ได้เขาก็ปลูกอันนี้ มะกอกน้ำแน่ ปลูกหยังนะบะฮุ่งแน่ปลูกอีหยังที่แบบว่า เขาสามารถเอาไปแปรรูป เป็นเงินเท่าใดนะ ซับประกอบขายสันนะได้ให้กัน
ค่ะ
เรื่องการเขาเฮ็ดบวกอาหารขายสิ ดอกแค่เขาอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการ ลดต้นทุนในการเฮ็ดอาหารไปซั่นนะมันสิได้อยู่
แม่นค่ะ
คือว่าไงคือเฮาจะปลูกในสิ่งที่เฮาเก็บผลผลิตไปต่อยอดได้
อื
ถ้าเฮามาอยู่บ้านนะผมวางซั่นนะ
ม ค่ะโดยเฉพาะพืชชนิดใดที่เราสามารถ ลดต้นทุนในการซื้อในชีวิตประจำวันเราได้ก็พวกตะไคร้ข่าจั่งซี้เนาะค่ะลุงแม็ก
แม่นครับอย่างเช่นปลาดุกนี่ ถ้าสมมุติว่าไปขายเขาเป็นโลเนี่ยโลนึงก็60-70 บาท
จ้ะ
โลนึงก็4-5 โตแต่ว่าคันเฮา ขายกับเขาอยู่แล้วเฮาอาจสิไปผัดเผ็ดไปทอดหรือว่าไปย่างซั่น
อื
มันก็ได้คือกันจังซั่นนะอาจจะคุ้มกว่าคุ้มกว่า
ไปป่นขายเนาะ จ้ะ
ไปปนขายใช้น้ำได้หลาย
<laughs> เฮ้ยมันก็สิจางตัวเนาะ
ก็สิเก็บปลูกผักพายแน่ เก็บผักพายไปแน่ไปปนแน่คือประมาณนั้นสิได้อยู่
ค่ะ
ว่าไงคือเฮ็ดเกษตรที่ให้มันสัมพันธ์กับการสร้างรายได้เฮา โดยการเป็นวัตถุดิบในสวนอะไรอยู่เล็กๆน้อยๆนะแล้วก็จะปลูกอันนี้ล่ะโหระพาปลูกกะเพราไว้สั่นได้อยู่
ค่ะ
แต่ว่าปลูกแบบนี้คือมันจะข้อดีของมันก็คือ เขาบ่ต้องรดน้ำนี่คือข้อดีของมันบ่ต้องรดน้ำถ้าเลี้ยงปลาก็บ่ต้องเปลี่ยนน้ำแต่สั่นนะ
อืม ค่ะ
คือมันจะเช็ดรูปแบบนี้มันจะจบบ่ต้องเปลี่ยนน้ำ บ่ต้องรดน้ำมันก็ง่ายนะ ใส่แต่ปุ๋ยซื้อแล้วก็แล้ว ก็ยังต้นกล้วยต้นยังเขาก็บ่ได้รดน้ำมันก็ไก่น้ำมันซั่นนะ
ค่ะ อื
พวกผักพายผักกันจองสิ
ม ว่าง่ายๆพืชข้างๆนี่ก็คือได้อานิสงส์ของความชุ่มชื้นไปนำเนาะค่ะลุงแม็กเนาะ
มันจะมันก็กินขี้ปลากินหยังไป แม่นแม่นแม่นประมาณนั้นสินะ
โอ้เอาลุงแม็กคะสุดท้ายนี่อยากให้ฝากอีหยังถึงท่านผู้ชมอีกรอบหนึงนะคะที่กำลังรับชมรายการอยู่ค่ะ
จริงๆแล้วชีวิตคนเฮามันก็บ่หยังมากมายดอกเฮาก็แล่นหาแต่ความสุขกันแหละแต่ว่าความสุขของแต่ละคนมันอยู่ไกลอยู่ไกลมันบ่คือกันเด้ บางคนก็ความสุขก็อยากไปเที่ยวยุโรปพุ่นแล้วไปหาอยู่เบิ่งหอไอเฟลพุ่น บางคนก็ความสุขก็มีเงินจักหมื่นก็จะไปดาว BM พุ่นแล้วมาขี่ ขี่แท็กซี่หางวดเนี่ยเขายึดคือความสุขคนเฮามันบ่คือกันไง แต่ถามว่า ความถ้าตั้งโจทย์ความสุขของแต่ละคนมันบ่คือกันแต่แล้วแต่เฮา แต่สุดท้ายแล้วผมเชื่อว่า คนที่เคยไปมาเบิดล่ะ รถก็เคยขี่คันงามคันดีแล้วล่ะ บ้านก็เคยอยู่งามล่ะ จริงๆแล้วพื้นฐานเฮาก็คืออยากอยู่จั่งซี้แหละ อยากอยู่แบบธรรมชาติ อยากอยู่น้ำไร่น้ำนา อยากนอนเว้นลมเย็นๆบ่มีไผมาสั่ง สบายสบายเป็นซั่นนะ จริงๆแล้วชีวิตคนเฮามันก็บ่มีหยังมากมายดอก สิ่งเดียวที่เฮาต้องการคือกันเลยคือความสุข ความสุขอิหยังก็แล้วแต่เฮ็ดเป็นโลดถ้าเกิดว่าเฮ็ดแล้วมันบ่เบียดเบียนไผแล้วมันเป็นความสุข บางคนก็ยอมลงทุนกับลูก ให้ลูกเรียนดีๆไปหับเขาเขาเว้าภาษาอังกฤษเก่งก็เป็นความสุขของพ่อแม่อีกแบบนึงอะนะ
แม่นค่ะ
อย่างเช่นผู้จัดการแล้วก็ลงทุน มาอยู่ในเมือง ลูกไปเรียนก็บ่ฮู้ว่าอนาคตนี่เป็นจังไดแต่ว่าตอนนี้คือมันมีความสุข
ถูกค่ะ
มันมีความสุขที่เฮาได้อยู่กับ หยังกับสิ่งที่เฮาต้องการ
แม่นแม่นแม่นค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะ
จริงๆมันก็บ่มีหยังยั่งยี่จีรังดอกล่ะ ทุกอย่างมันก็เป็นไปตามวัฏจักร ช่วงนี้อาจจะดีช่วงหนึ่งชีวิตอาจจะบ่ดี มันก็มีดีมีบ่ดีนะ
ค่ะ
ก็สู้กันไปอย่าถอนตัว
ก็เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตเนาะค่ะลุงแม็กเนาะ
แม่นครับ
แห่งชีวิตง่ายหลายก็มันก็บ่สนุกเด้อค่ะ
อาจจะอยู่ซื่อเลยก็ บ่มีหยังเฮ็ดเลยมันก็ บ่มีความสุขนะอยู่ซื่อนะ
แม่นค่ะมันง่ายโพดมันก็บ่ดีนะคะ
บ่ดี
ค่ะ
แต่ว่าชีวิตที่คนทุกคนต้องการน่ะคือ เป็นนายเจ้าของอ่ะดีที่สุดนะ
ค่ะ ลุงแม็กคะถ้าแม่นท่านผู้ชมเพิ่นอยากเข้ามาติดตามลุงแม็กนะคะติดตามได้ ทางช่องทางใดนะคะลุงแม็กคะ
สมมุตินี่ก็มีแต่ไปถ่ายคลิปคือกันแหละลงลาวส่วนมากก็ ถ่ายน้ำตลาดถ่ายน้ำข้างทางถ่ายวิถี ส่วนมากก็จะไปถ่ายอยู่ลาวก็หลายคนก็ถามว่าคือไปถ่ายอยู่ลาวคือบ่ถ่ายอยู่ไทยแน่
ค่ะ
มันก็มีหลายอย่างอยู่ที่มันเป็นคำตอบ มันอาจจะบ่ถูกใจเจ้า ว่าเป็นหยังคือบ่ถ่ายอยู่ไทยแน่ บางเทื่อเขาต้องการวิถีที่ย้อนไปจัก20 ปีหรือว่า30 ปีวิถีที่เขายัง หาบยังไปขายอยู่บ้านเฮามันก็บ่มีแล้ว
แม่น แม่นค่ะ
วิถีที่เขายังจะแบบว่า เอิ้นกันกินข้าวกลุ่มใหญ่ๆเฮ็ดดำหน้าบ่ดังจ้างเอิ้นกันมาจังซั่นนะ
ค่ะ
วิถีที่เฮาเคยเป็นมา10-20 ปีก่อนน่ะนะ
อยู่บ้านเฮาหาบ่เห็นก็มี
มันบ่มีแล้วเฮาก็เลยต้องไปถ่ายทางหุ่นมาให้เบิ่ง
ก็หลายค่ะ จ้า
มันก็เป็นคนเมืองก็เป็นความสุข เป็นวิถีเป็นชีวิตที่เฮาก็เคยผ่านจุดนั้นมาแล้ว ถามว่าเขาคือทุกข์คือยากแท้ มันก็แม่นอยู่เว้าเรื่องเงิน เว้าเรื่องการเป็นอยู่ เฮาก็ว่าเฮาวัดเรื่อง ทุกข์ยากระดับจิตใจนี่เฮาวัดบ่ได้ บางเทื่อเขาอาจจะบ่มีหยัง แต่เขามีความสุขก็ได้ที่เขาอยู่แบบนั้น เขาอยู่เฮือนหลังไง บางทีเขาอาจจะรับโทรศัพท์ฮอด 3 ทุ่มก็ได้เขาโทรมาทวงค่าบ้าน
<laughs>
บ่คือกันเด้
แม่นค่ะแม่น
เขาวัดระดับความสุข กับทุกคนบ่ได้ทุกคน อาจจะบ่มีวัตถุมีหยังแต่เขาอาจจะมีความสุขก็ได้เขาบ่มีหนี้มีสิน เขามี10 บาท เป็นของเขาได้10 บาท เขามี100,000แต่ว่าติดหนี้ล้านหนึ่งเขาติดลบหลายเด้ลักษณะมันก็แล้วแต่มุมมองอะนะ จริงแล้วก็บ่มีหยังมากมาย สมมุติก็ไปถ่ายตลาดครับเลาะตลาดตะลีวิถีไทยลาว
อืม
ไปถ่าย
ติดตามลุงแม็กได้เด้อ
ติดตามได้ครับผม
ค่ะ ติดตามได้โทรยืมเงินบ่ได้
บ่ต้องติดตามแล้วหรอกผู้จัดการแหวส่องเกษตรนั่น แล้วผมมีแนวถ่ายถ่ายแต่ปลาแต่กบแต่เขียด
<laughs> นี่ล่ะก็บ่ได้มาถ่ายลุงแม็กนี่ล่ะ
มาถ่ายผมก็ถ่ายแต่ห้าให้หน่อยนี่วนไปวนมาอยู่นี่ข่อยตกที่ตกกันแท้แล้วนี่
เอามื้อนี้ลูกเอาขอบคุณลุงแม็กหลายๆเด้อค่ะลุงแม็กค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับผมให้กำลังใจทุกคนทุกคนเด้อสู่ชีวิต
ค่ะ
ต่อไป
สู้ต่อไป
มื้อนี้มันอาจสิบ่ดี มันต้องมีมือดีแล้วแหมคนเฮา
มันต้องมีมือของเฮาล่ะค่ะลุงแม็กค่ะ
มื้อนี้มันอาจจะดีอยู่บางทีเฮาสิพลาดพ้อมือซัวก็มีอันบ่แน่นอนนะมื้อนี้ผมอาจจะดีอยู่แต่ในอนาคตก็อาจสิ
ค่ะ
บ่ดีก็ได้นะแต่ว่าเฮาก็อยู่กับตัวเฮาอย่าท้อ
ค่ะ
สู้กันไปครับตามวัฏจักรชีวิตนะไป
ค่ะเอาลุงแม็กค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
พื้นที่หน่อยๆค่ะพี่น้องค่ะเอามาเป็นแนวทางซื่อๆค่ะเอามาเป็นแนวทางให้พี่น้องเด้อค่ะเด้ออันนี้เป็นอาณาจักรความสุขของลุงแม็กนะคะติดตามลุงแม็กได้เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะเอายังมาฝากเดี๋ยวรอติดตามกันค่ะพี่น้องเดี๋ยวสำหรับวันนี้
ตามสบายแล้วเด้ออยากกินหยังตามสบายเด้อ
สวัสดีค่ะ